แม่เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับไปเจอคลิปของทีมงานอุลตร้าทีวีนะฮะเป็นภาพบรรยากาศของกองเชียร์ของเรานะครับที่ไปเข้าแถวเพื่อที่จะซื้อชุดแข่งขันใหม่ลายปี 2012 นี้นะครับตั้งแต่ช่วง บางคนก็ตี 4บางคนก็ตี 5นะฮะแล้วก็มี6โมงเช้า7โมงเช้าตามกันมาเลยแหละครับก็ขออนุญาตนำคลิปภาพบรรยากาศเหล่านั้นมาสื่อสารให้กับสาวกกิเลนผยองของเราได้ชมกันอย่างทั่วถึงนะครับก็เป็นผลผลิตและเป็นทีมงานของอุลตร้าทีวีเขาแหละครับ
มีความหมายกับฉัน อยากบอกให้รู้ว่าฉันและเธอหรือใคร อุลตราเมืองทองยิ่ง
ก็รู้สึกว่ามากันตั้งแต่เช้ามากๆเลยแหละครับกว่าช็อปจะเปิดก็ 11 โมงนี่แหละครับแม่ถ้าใจไม่รักจริงไม่บ้าขนาดนี้หรอกครับ
จะแพ้ชนะก็สู้ขอเพียงให้เธอรับรู้ ว่าเราสู้เพราะหัวใจ หัวใจ เรา ความผิดหวังวันนี้ลบเลือนความเป็นเพื่อนเข้ามาแทนที่
โหแล้วพอได้ชุดแข่งแกเปลี่ยนใส่ทันทีเลยล่ะครับ <laughs> แต่สิ่งที่น่าชื่นชมอีกหนึ่งอย่างของกองเชียร์ของเรานะฮะก็คือว่าไม่มีการแย่งกันนะครับทุกคนจัดระเบียบในการเข้าแถวเข้าคิวกันเองนะฮะเท่าที่ทราบมาก็คือ ช่วงเช้าๆนะครับแฟนคลับของเราก็มาบริหารจัดการในเรื่องของคิวกันเองในการเขียนใส่กระดาษแล้วก็แจกไล่เบอร์กันไปนะครับสุดท้ายทางสโมสรทางเจ้าหน้าที่ของทางช็อปมานะฮะก็มารับบัตรคิวกับทางช็อปอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปซื้อเสื้อแข่งขันใหม่นะฮะ แหมคุณผู้ชมครับคลับคล้ายคลับคลาเหมือนการเข้าแถวเพื่อซื้อ iPad เปิดใหม่หรือ iPhone 4 เปิดใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับโอ้โหถ้าไม่รักกันจริงไม่ทำกันขนาดนี้ล่ะครับก็ถือว่าเป็นการซื้อชุดแข่งขันที่มีจำนวนจำกัดนะครับประมาณ250ตัวถึง280ตัวเท่านั้นนะฮะแต่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยล่ะครับตรงนี้ก็ขอชื่นชมกองเชียร์ที่น่ารักของเราทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของกลุ่มแฟนคลับของเราในเรื่องของการมาเข้าแถวเพื่อซื้อชุดแข่งขันตั้งแต่ตี 4 ตี 5หรือ6โมงเช้าเนี่ยฮะแล้วก็ตั๋วปีนะครับที่มารับแพ็กเกจมารับตั๋วมารับผ้าพันคอมารับ box set วันแรกนะครับแหมหลายต่อหลายคนน่ะหมดเงินไปกับวันแรกวันเดียวเนี่ยเป็นหมื่นก็มีเลยล่ะครับคุณผู้ชมอ่ะไปชมสกู๊ปที่ผมจัดให้เลยดีกว่าครับ
เป็นกองเชียร์ของแฟนพันธุ์แท้ล็อตแรกที่ได้เสื้อชุดใหม่ไปใช่ไหมครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มาถึงที่6 โมงครับ ออกจากบ้านตี 3
โอ้โหอยากโหดเดี๋ยวค่อยมาคุยอันนี้กี่โมงครับ
ผมตีประมาณตี 4นะ
ตี 4อ่ะน้องตัวเล็ก
อันนี้มาถึงนี่ก็ตี 5
ตี 5ครับเอาดึกที่สุดก่อนตี 4มาถึงคนแรกเลยป่ะฮะ
ก็น่าจะคนแรกเลย
แล้วทำยังไงอ่ะ
ก็นั่งรอฝั่งนู้นนะครับฝั่งลานน้ำตกนู้นหน่อย
ยืนรอเลย
ก็นั่งไม่มีที่นั่งก็นั่งดูไปเรื่อยดูดาวดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ทำไมถึงต้องมาเอาเช้าอะไรนะฮะ
ข่าวผมได้ข่าวว่าเสื้อน้อยมาก
อยากได้
ใช่ บางคนเห็นในเว็บโอ้โหหน้าใสมาก หน้าใสมากเสื้อ
ก็เลยต้องมา
ครับผม
เป็นคนแรกๆตัวเล็กนี่ตี 5ตามมาเจอกี่คน
มาเจอเนี่ยมากับคนนี้ฮะ แล้วก็มาเจอพวกเราแล้วก็มานั่งรอคิวอยู่อย่างเงี้ย
พอใจไหม
โอ้พอใจมากเลยครับ โดนเลย
โดนยังไง
โดนนึกว่าเนื้อผ้ามันดีแล้วก็ผ้ามันเบาสวย แบบมันสวยครับก็แบบ
ก็ชอบมากเลย
ชอบครับชอบแบบ
ครับก็ถือว่าเดินอวดคนอื่นได้เลยเพราะคนอื่นยังไม่มี
วันนี้ก็หล่อเต็มที่ฮะ
เราเต็มที่กันหนึ่งวัน
นี้
ชอบตรงไหนฮะ
ผมว่าเนื้อผ้านะ แล้วเก็บคือระบายความร้อนได้เร็วมากเลยดูลักษณะ แล้วเนื้อผ้ามันเหมือนไม่เหมือนชุดเก่าที่แล้วจะนิ่มขึ้น
แล้วข้างหลังที่เป็นขีดดาวสีเหลืองๆกันรู้สึกว่าจะมีแค่ล็อตแรก
ใช่
ล็อตนักเตะเกรดเดียวกับนักเตะ
ใช่ครับ
ก็คุยได้เลยว่าเป็นล็อตแรก
ใช่ครับ
ชอบครับ
ชอบตรงไหน
ชอบตรงมีลายครับมีเอแบบนี้ครับแล้วก็เป็นของนักเตะไทยด้วย
แต่ตอนนี้ทำหน้าง่วงๆนะ <laughs> มาเช้าเกินตรงนี้คือตั๋วปีที่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช้ความอดทนในการมารอรับแต่กี่โมง
เพิ่งมาเลยครับ <laughs> จริงๆก็เพิ่งมาเลยแต่ว่าก็ต้องมาเข้าแถวสักพักหนึ่งเหมือนกัน
คือเป็นล็อตแรกที่สั่งชุดแรกใช่ไหม
ใช่ชุดแรกครับ
ดูกล่องสวยมากดูไหมฮะมีอะไรบ้างครับ
ก็มีรูปมีผ้าพันคออยู่ข้างใน
มีผ้าพันคอใช่ไหมแพ็กเกจสวยมาก
มีเป็นบัตร VIP
ครับ พอใจไหมอ่ะทั้งคู่พอใจไหม
พอใจ
ในเรื่องอะไรอ่ะรูปลักษณ์ของกล่องนะฮะ
ก็เป็นสมาชิกตั๋วปีมา3 ปีแล้วค่ะ ก็เลย ถูกใจ
ก็เลย
ด้วย
จ่ายแพ็กเกจด้วยก็จองกันทุกปีนะฮะ
นี่3เผื่อใคร
อ๋อพี่อีกคนครับนะฮะก็เลยกลายเป็น3กล่องเลย
แล้วเรื่องแล้วเสื้อล่ะไม่เอากับเขาเหรอเห็นเขามารอแต่ตี 5
เสื้อเอาแต่ว่าไม่ทันแล้ววันนี้
อันนี้ก็เป็นอีกล็อตหนึ่งที่ได้เสื้อใหม่ฮะมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมมาตั้งแต่8 โมงเช้าครับ ผมเพื่อนมาแม่ผมเป็นคนซื้อให้เพื่อน
โอ้โหก็คือ1คิว1คนคิวที่เท่าไหร่ครับ
ผม58ครับ
โอ้โห น้อยการันตีมาได้ชัวร์
ครับ
ฮะพอใจไหมเสื้อ
สวยมากครับ
สวยครับ
สวยมากเหรอ
สวยดีไซน์ดีครับพี่ นี่มาตั้งแต่8 โมงครับอุตส่าห์ทั้งคุณมา
แล้วมารับตั๋วปีอีกด้วยตั๋วปีชอบไหม
ก็ชอบ
ฮะ
เห็นลายจากในเว็บแล้วก็
ซื้อเลยนี่เจ็บตัวไปเท่าไหร่ฮะทั้งคู่คนละเท่าไหร่
ก็เกือบ 3,000 4,000 นะ
ของนี้ก็เป็นอีกล็อตหนึ่งที่เสื้อใหม่ คิวที่เท่าไหร่ฮะ 20ครับ
อุ้ย7 โมงขึ้น7 โมงเช้า
ใช่
โอ้โหทำไมถึงกัดฟันมาถึงขนาดนั้นน่ะ
บ้านใกล้บ้านใกล้
อ๋อ แล้วเป็นไงได้เสื้อพอใจไหม
สวยสวย
สวยเหรอ
โดน
โดนตรงไหนอ่ะ
ลายมันดู
ลายมันสะดุดตา
เห็นมีคนชอบก้านเหลืองๆข้างหลังด้วย
อ๋อเออมันเท่ดี
ดูมันเป็นล็อตของนักเตะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนมาตกใจไหมคิวเยอะไหม
ตอนมาก็30 กว่า
30 กว่า
มีวิวไหมว่าจะไม่ได้
ไม่นะเพราะออกเร็ว
ออกมาแต่เช้าแล้ว
แล้ว
นอนไม่หลับอ่ะ
ตั๋วปี
ตั๋วปี
พอใจไหมฮะชอบไหม
ก็โอเคครับ กล่องสวยขึ้นแต่ว่าผ้าพันคอปีแล้วสวยกว่า
ก็ยังขาดในเรื่องของตัวที่ปั๊มออกมาเสร็จแล้วก็จะได้
ใช่
ก็ชอบนะ ตอนนี้ง่วงไหม
ไม่ง่วงแล้ว
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเคนี่ก็มีคนหนึ่งนะฮะที่ซื้อตั๋วปีแบบ 1 2 3 4 5 6 7 7
7ครับก็ตอนแรกดูกับลูกชายปี 2010 2 คนแล้วก็ชวนเพื่อนบ้านมาดูได้อีก 5 คน
โอ้โห
ก็ปีนี้ก็เลยซื้อกัน7
นี่จ่ายไปเท่าไหร่ครับ
ก็วันนั้นก็ 14,000 กว่า
14,000 วันเดียวหมดตังค์ 14,000
ใช่ครับ ครับแต่วันนี้ก็หมดค่าเสื้ออีก 2 ตัว
คิวที่เท่าไหร่ครับ
คิวที่103
แล้วลูกๆไม่งอนเหรอฮะ
ก็ไซส์เด็กยังไม่มีด้วยครับ ไซส์เด็กก็งอนนิดนึงครับงอนนิดนึง อยากได้เสื้อพี่ตองมากเลยสีเหลืองเท่มากปีนี้ครับขวัญใจเขาครับ
เดี๋ยวก็ต้องเจ็บตัวอีก
ครับ
ชอบไหมครับเสื้อ
เสื้อสวยชอบมากครับชอบมากชอบมากมาเฝ้ารอเลยดูทุกวันลุ้นทุกวัน
ครับวันนี้ก็จะมีอยู่มา250กว่าคนที่หล่อๆนะ
ใช่ครับ
ที่เดินหล่อ
วันนี้เดินเด่นมากเลยครับเดินเข้ามาเนี่ยครับทุกคนจะต้องงงเลยเสื้อ2 1 ใน 200 กว่าครับ
ได้คิวเท่าไหร่
ได้45ครับ
มาตั้งแต่6 โมง
มาประมาณเกือบ8 โมงพี่8 โมง8 โมง
นี่คิวที่เท่าไหร่
คิวที่5ครับ คิวที่5ครับ
มาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่7:30ครับ
ได้5
ครับผม
จะรีบมาทำไม
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเป็นไงครับพอใจไหม
โอ้ชอบเลยพี่
โดนเลยใช่ไหม
โดนเลยปีนี้
ชอบตรงไหน
นะชอบก็ เยอะเนี่ยโลโก้ตรงนี้ด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังตรงนี้ด้วย
ข้างหลัง หน้าตาดูดีขึ้นเลย ชอบตรงไหน
ชอบทุกตรงเลย สวยไปหมดครับดีไซน์ลักษณะ ผู้สนับสนุนดูแล้ว สมครับ
แล้วขโมยเงินแม่มาทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่ได้ขโมยครับเก็บครับผม
ทั้งหมดเท่าไหร่เจ็บตัว
ก็หมดไป990ตัวนี้
ตัวปีด้วย
ตัวปีด้วย
อีก
1,700โอ้โห
แต่ก็โอเคนะตัวปีก็ชอบ
โอ้ตัวปีโอเคเลยพี่คุ้มปีนี้ไม่ซื้อเสียดายแย่เลย
โอเคนี่บางคนเขาเก็บเป็น ของที่ระลึกนะแต่นี้ใช้เลย ซื้อมาแล้วใช้ได้คุ้มค่าจริงๆ
ก็ต้องขอขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักของเราทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สนับสนุนในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาภาพบรรยากาศในสนามก็น่าประทับใจมากๆแล้วล่ะครับทุกคนมาให้กำลังใจนักเตะแบบหนาตาและก็เต็มความจุที่สำคัญนะฮะยังมีกองเชียร์ที่ crazy แล้วก็รักสโมสรมากๆขนาดต้องมาเข้าคิวแต่ตี 4 ตี 5ก็ทำฮะ แล้วก็ ผู้ที่สนับสนุนตั๋วปีนะครับก็ฝากถึงกองเชียร์ของเราทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดบิ๊กแมตช์ใครไม่อยากพลาดใครไม่อยากที่จะวุ่นวายในช่วงของวันแข่งขันในการซื้อตั๋วนะฮะตั๋วปีก็เป็นทางออกที่น่าสนใจสำหรับกองเชียร์ของเราทุกคนเลยล่ะครับที่สำคัญได้ box set แบบสวยๆไว้เก็บไปเป็นที่ระลึกด้วยล่ะครับคุณผู้ชม ในส่วนของชุดแข่งขันนะฮะปี 2012 ก็จะตามมาในวันหลังๆในสัปดาห์หน้านะครับก็ถ้าเกิดใครพลาดยังไม่ได้เสื้อชุดแข่งฮะก็ตามเก็บได้ในสัปดาห์หลังๆครับ มีเพียงพอและก็พอเพียงสำหรับทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับตั๋วปีถ้าเกิดใครสนใจนะก็ติดต่อทางเจ้าที่ของสโมสรได้เลยนะครับก็รีบซื้อจะได้ไม่เสียสิทธิ์ในแมตช์อื่นๆหลังจากนี้ต่อไปครับ
ใจแพ้มากี่หนจะล้มสักกี่ครั้งก็ยังยืนได้ตลอดไปเพราะว่าความรัก